ขอต้อนรับเข้าสู่ JMpia Channel
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ทุกคนนะคะมื้อนี้มื้อนี้จะมาเล่นเกมทายคำนะคะมื้อนี้ วางแม่
อ๋อเว้าแล้วหยังเนาะ
มื้อนี้มื้อนี้จะมาเล่นเกมทายทายทายคำนะคะ ก็คือว่าที่เป็นคำศัพท์เป็นภาษาจีนนะคะ ให้อ่าให้คนที่ คนที่ใบ้นี่ต้องใบ้เป็นภาษาอีสานนะคะ ส่วนคนที่ทายนี่ต้องทายเป็นภาษาจีน โอเคนะคะ เดี๋ยว อันนี้คำศัพท์ที่เฮ็ดมานะคะนี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอันนี้เขียนมาเรียบร้อยแล้วจังซี่นะคะปึ๊บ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 นี่นะคะ เขียนมาเป็นภาษาจีนเรียบร้อยแล้วนะคะกะ ให้ทายคำนะคะ ผู้ใดตอบได้หลายกว่ากะชนะไปนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยค่ะ อ่า เดี๋ยวจะเป่ายิงชุบมาถ้าต้องเป่ายิงชุบผู้ผู้ใดชนะกะไพชนะนี่ได้เหรียญก่อนได้ได้ทายก่อนหนึ่งสอง เออทายก่อน
ถ่ายก็ถ่าย
ทายก่อนกะ ไอยิบเอาแล้วก็ทาย เอาทายนี่ผู้ใดต้องทายวะ
บ่รู้แล้ว
อ๋อ คนทายคนทายต้องเป็นคนถืออันนี้แล้วคนคนใบก็ต้องเป็นคนบ่ต้องถือคนใบบ่ต้อง คนที่บอกใบบ่ต้องถือแต่ว่าคนทายให้ถือ โอเคบ่
อืมคนใบ้บ่ต้องปาก
<laughs> คนใบปากคืออ่ะโอเค ชนะกะทายเด้อ เดี๋ยวสิเป็นคนใบ ถ้าผู้ใด เว้าได้หลายกว่าก็แสดงว่าชนะ เอาอันใดทางหน้าทางหลังวะอ่ะ สลับสลับเฮ็ดจังสี่ก่อนซับก่อน
โอ้ย ต่อ
เอากระซับทางหลังตัว
ก็เย็นคือเก่าตัวมึงซึมแหม
เออเดี๋ยวเดี๋ยวซับให้เดี๋ยวซับให้ลืมลืมว่ามันเป็นมึกซึมนะคะ ปึ๊บปึ๊บเอาเลย เอาขึ้นเทิงหัวแบบนี้เด้อ โอเค เอาเลยเด้อ
อิหยัง หลาย
เออ
吃饭
เออ อีหยังที่เรียนซุมื้อ
手机
เออ ตื่นเช้าแล้วก็ไป
学校
เออ คือหยังนี่ก็คือกลับหัว ไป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 เสริมไทยคอมเพล็กซ์ไปเบิ่ง
看电影
ไงไงเออ โอ้ ตาบ้านกับบ้านเด้อ โอ้
อิหยังก็
โอ้โอ้ my god โอ้
哎呀
เออ โอ้ เมื่อย โอ้ เมื่อย
เลย
บ่แม่น เมื่อย
休息
เออ เออ กลับกลับกลับจากนี้ กลับจากนี้ไปหยัง ไปนอนไสกลับ กลับจากสารคามเราไปนอนไส
เฮียน
เอออีหยัง
จ่ายเจีย
เออ ตื่นเช้า อัน ตื่นตื่นเช้าคนทำงานเขาไป
ช่างปาน
เออ บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังสองคำ
没事儿。
เออ
เห็นแล้ว
เอา ตาเอาไว้เอาไว้
เห็นแล้ว
โอ้ขี้โกง บอกว่าอย่าเอาลงมานี่ อันนี้ขี้โกงอันอันนี้ตัดสิทธิ์เด้อค่ะเพราะว่าเห็นแล้ว
เห็นแล้ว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 
อุ้ยบอกว่าให้เอาคืนในเรื่องหัวมันจังว่าเห็นแหม อันนี้ตัดสิทธิ์
อันนี้อหย่างนี้
อันนี้ตัดสิทธิ์คนมากคนมาก อันนี้ได้เก่าคะแนนเด้อเพราะว่าเห็นอันหนึงแต่ว่าตัดสิทธิ์ มา มานี่ ต้องเอาไว้เทิงๆนี้มันจังว่าเห็น คายชื่อ
มันเกาหัว
ก็ไปยากดอก
กินอีหยัง
ชื่อบ้าน
เออ โอ้ยไปบ้านต้องกลับไปหยังซู ไปนอนไปนอนเออ
ซิวสิ
กูไปโรงเรียนโอ้ยแมนกูบอก
โอ้ย โอ้ย เสียเชียว
เออ
เออ
โอ้ คำอุทาน
อ้ยา
เออ ไปเลยไปเลยไปเฮ็ดงานแล้วต้องไปหยังไปเฮ็ดงานไปเฮ็ดหม้องใด
กงซือ
เออ เอ้ยบางหันกูเว้าไปบางหัน ไปบริษัทไปเฮ็ดหยัง
ช่างปาน
เออ โอ้ยเขามาซนมึงไหม แล้วเขาถามมึงว่าเป็นหยังบ่แล้วมึงก็เออ
没事儿。
ไปไปเสริมไทยไปเบิ่งหยัง
去电影。
เออ โอ้ย กูสิกลับอีหยังนี่ กลับอีหยังกูสิ
家
เออแล้วไปอีหยังที่นี่
อ่ะฮะ ไป
แล้วไปเฮ็ดหยัง
อ่ะก็ไปอยู่จ่ายเจีย
เออ โอ้ยตรงเขาคำว่าไป
หลาย
เออ เล่นอยู่ซุมื้อเลย
手机
เออ กินอยู่ซุมื้อ
饭吃饭
เออ
吃饭
เออหมดแล้ว
อ่ะหมดแล้วได้สิบคะแนน
อืม
ชนะ
สิบกับสิบตัว
เออ เกมจบแล้ว เอาบ่พอสิบนาทีเลยเกม เกมจบแล้วนะคะ พี่พี่ทุกคนสรุปว่าหนูชนะนะคะ แต่ว่าลืมลืมจับเวลานะลืมจับเวลาเพราะว่ามีแนวจับนะคะ <laughs> ไว้เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวมาถ่ายให้เบิ่งใหม่นะคะคลิปนี้กะฝาก
กดไลค์
อย่ามาอย่ามาก่อนอย่ามา
เออบอบอบอคันเนี่ย
อย่ามาเพราะว่าตาไปเดี๋ยว
ตาตู
ฝาก
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe
แล้วก็กด
กระดิ่ง
ติ๊งติ๊งติ๊ง ฝากเออฝากช่องนะ
บอบอบ่ฝาก
โอเค คลิปนี้ก็จบซ้ำนี้นะคะก็ บ๊ายบายนะคะ ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ ไปก่อนค่ะ